สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นะจ๊ะ พี่น้องพากินข้าวจ้ะ แกงหน่อไม้แล้วก็คั่วไข่ ยายน้อยคั่วไข่ใส่กุ้งใส่แฮมแม่จ้ะ คิดอยากเห็นเพิ่นทอด เจ้าของทอดบ่เป็น ยายน้อยมีกล่องข้าวแล้ว กล่องข้าวหลานมา แอนแอนแอน <laughs> นึ่งข้าวเองจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่สะดวกสบายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นมาเฮ็ดถนนทุบปุกปุกปักปักอยู่ รถก็หลายหลาย ไงก็ไงพี่น้อง ยายน้อยปิดป้อม ฮ่า โอ้ยตาย มาจ้ะ มามามา พี่น้องฟ้าวกิน เฮ็ดหลายๆ เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินนะจ๊ะ กุ้งไข่แฮมแม่พี่น้อง ไข่สองหน่วยนี่ต้มบ่ปอกเลย แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงเองนี่นะจ๊ะ เครื่องหน่อย มีลูกโดดนำเพิ่น มันเผ็ดแล้วเลยบ่ใส่ ใส่เห็ดสามอย่างจ้ะ เห็ดนางฟ้า เห็ดฟาง เห็ดหูหนู ย่านถาดโล่น <coughs> รถมันแล่นยาก เพิ่นทุบถนนไหมพี่น้อง ตอนนั้นก็ว่าเฮ็ดท่อน้ำ นี่ก็เฮ็ดถนนอีกแล้วจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ของเขากำลังพอดี ตื่นตี 5 ลุกนึ่งข้าว ลุกเตรียมของ ถาดได้หน่อยก็สิปืนอยู่เดี๋ยวนี้ ใส่ชะอมนำอยู่จ้ะ ยังไม่ได้ตักชะอมมานำ ชะอมไม่ได้กินหลังไมค์พี่น้อง มันกินยากเนาะ แกงหลายอยู่จ้ะ คั่วไข่นะกินเด็กน้อยพี่น้อง นะกินจืดๆ คั่วไข่ใส่กุ้งใส่แฮมจ้ะ บ่ใส่ต้นหอม บ่ใส่หยังจักอย่างจักแนว ก็พ้องกันพี่น้องเอ้ย แป้นมันบ่เสมอกัน <laughs> แป้นบ้านเฮาเนาะ มาจ้ะ ฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง อุ่นแล้วหั่นจ้ะ แกงอยู่บ้านมาอุ่นอยู่ที่ทำงาน อุ่นอีกยามสิกิน เพิ่นซื้อผักกะแยงมากินกับอยู่พี่น้อง รสจ้ะ ตักมาอย่างหลายๆ สู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ มากินนำยายน้อย มันจะได้กินข้าวเที่ยงกับหยังเนาะจ้ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่นำกันพี่น้อง ยอดหน่อไม้จ้ะ คำใหญ่ละพี่น้องเอ้ย เหงื่อปากเหงื่อคาง หัวเสือก ถอนตั้งหงอกไหมพี่น้อง เห็ดจ้ะ รสเนาะพี่น้องเนาะ มันทุบถนนปุ๊กปุ๊ก ของเป็นตับสุดเลย โอ้ย วันหยุดต่อกันหลายๆ มื้อพี่น้องพากันไปเที่ยวไสเนาะ ยายน้อยบ่ได้ไปไสดอกจ้ะ อยู่แต่ปั๊ม บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เก็บก่อน บ่ได้ ผักซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้วแม่พี่น้อง ย้านมันเสีย ย้านมันเน่า กินข้าวหลายแล้วพี่น้อง ซอยกันเก็บเหรียญนะพี่น้องเนาะ ยายน้อยไปเป็นหัวหน้ามา มากินจักหน่อยจ้ะ มาซดเด้อพี่น้อง สิสมัคร ซดน้ำแกงบ่เป็นจ้ะ ตอนนี้ พอแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มาแบ่งเอาข้าวไปกิน นึ่งไว้ให้ลูกอยู่บ้านก็มีแหมพี่น้อง มื้อนี้ลูกบ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะ แต่หลานไปโรงเรียนอยู่ เขาว่าเขาสิหยุดเบิ้ลวันศุกร์เนาะ เขาสิชดเชยวันศุกร์ให้ โอ้ หลาย ไข่สองหน่วย ไข่ต้มพี่น้อง ลูกไปบนมาว่าน นี่หน่อยเอามาสามหน่วย หน่วยหนึ่งแกะกินแล้ว หิวข้าว เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ยายน้อยพาพี่น้องกินแกงหน่อไม้กับคั่วไข่ใส่แฮมใส่กุ้งนี่นะ กินได้น้อยกินไปกินมากก็เลี่ยน <laughs> ก็สิเอาไปให้หลานคือเก่า มื้อสั่นยายน้อยก็กินแฮมนำจ้ะ ของหลานของลูกก็จ่งมาละ แป๊บหนึ่งพี่น้อง มื้อหน้ามาให้ไหนดอกจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family แหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า เลิฟๆ คือเก่าจ้า ฮักพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า มื้อหน้ามา